70ซื้อไว้แล้วค่ะอ่ะใครซื้อ70ไว้แล้วบ้างครับ ใครซื้อ70มันหยุดจ้ามืออื่นขอเลยฟอนน้ำอู้ออกวันเสาร์เนาะพี่สายพิน FC เนเธอร์แลนด์ผมมาเนี่ย ผมมาเอาตรงๆ3ตัวเลยอเมริกาถ้าเลขออกวันเสาร์อาทิตย์ผมเก่งมาก นะครับผมจะเก่งมากวันเสาร์อาทิตย์นะไม่รู้เป็นอะไรนะครับ อ๋อหนูนั่งลุ้นหมาคลอดลูกอยู่ค่ะหมาคลอดจักตัวเนาะ อ่ะนะครับก็อย่างที่ได้ทราบกันดีว่าหวยนะครับคนทั้งประเทศล่ำลือแน่นอนสาธุครับ พี่ฤทัยจ๋านะครับก็ อย่างที่ทราบกันดีว่าเลขเราเนี่ยให้มาแล้ว4งวด ใน4งวดเนี้ย เราเข้าไปกี่งวดเราหลุดไปกี่งวด อันนี้ต้องพูดกันแบบตรงไปตรงมาซึ่งตัวผมเองผมอาจารย์น็อตตี้รอขอขมากรรม FC อเมริกาสวัสดีพี่กุ้งครับเดี๋ยวใครรอขอขมากรรมรอเลยนะครับเดี๋ยวจะพาสวดมนต์เผื่อใครอยากมีโชคอยากปังนะครับ ซึ่งต้องพูดตรงๆว่าตัวผมเองอาจารย์น็อตตี้เนี่ย ไม่มีความรู้ไม่มีจิตอย่างรู้ที่จะรู้ว่าหวยออกตัวไหน ต้องยอมรับแบบแมนๆว่าผมเองก็ไม่รู้ว่าเลขจะออกตัวไหนในวันพรุ่งนี้ ซึ่งฉะนั้นทุกอย่างที่ให้ไปโปรดใช้สติวิจารณญาณในการรับชมเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น เงินอยู่ในกระเป๋าของท่านนะครับถ้าท่านไม่ซื้อท่านก็ไม่เสียเงินถ้าถามว่าซื้อแล้วได้เงินไหมอันนี้ตอบเลยว่าไม่รู้นะครับแต่ถามว่าซื้อแล้วเสียเงินไหมอันนี้เสียแน่นอนนะครับฉะนั้นแล้วนะครับผมไม่ได้ไปบังคับหรือจี้คอให้ใครมาตามใครชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่าน ถ้าจะเล่นแล้วมาด่าผมอย่าเล่นครับ ถ้าจะใจไม่นักเลงแบบนั้นอย่าเล่นครับถ้าจะเล่นสมมุติว่าคนจะเล่นเหมือนงวดก่อนพอเล่นแล้วไม่ถูกปั๊บ กูตามมึงกูเลยเป็นหนี้หมดเยอะถ้าคิดอย่างเงี้ยไม่ต้องมาเล่นครับไปหาคิดเอาเองเนี่ยแป้งถ้าไม่มีเดี๋ยวผมส่งไปให้ไปขูดต้นไม้เอาเองจะได้ไม่ต้องมาด่าผม ไม่ถูกมาจะได้ไม่ต้องด่าใครโทษใครต้องรู้จักโทษตัวเองบ้างเพราะว่าตัวเองเป็นคนเล่นเองนะครับตัวเองเป็นคนเล่นเองผมก็ไม่ได้บังคับว่าต้องมาซื้อเลขผมนะถ้าพี่ไม่ซื้อเนี่ยพี่ไม่เสียเงินนะครับ ทุกอย่างอยู่ที่ดวงครับคนจะถูกนะครับไม่จำเป็นต้องตามเลขผมหรอกแค่คิดขึ้นมาฝันคิดจะซื้อมั่วๆมันก็ถูกคนจะไม่ถูกผมให้เข้ายังไง ซื้อด้วยยังไงก็ไม่ถูกเช่นงวดไหนผมให้ถูกกูไม่ซื้อหรอก งวดไหน อาจารย์น็อตให้ไม่ถูกกูซื้อทุกตัวหรือว่างวดไหน เข้าแต่กูก็ไปตัดออกเนี่ยมันอยู่ที่ดวงครับได้มา4ใบแล้วค่ะแล้วก็จุดธูปได้ตัวเดียวกันพี่ชลินทร์จุดได้ตัวไหนครับคอมเมนต์มาหน่อย ใช่ครับอาจารย์ ถูกต้องครับถ้าใจไม่นักเลงใจมันกระจอกจริงๆอ่ะ ไม่ต้องมาตามครับผมเกลียดที่สุดคือคนที่ตามผมแล้วมาด่าผม ผมต้องยอมรับเลยว่าผมไม่ชอบนะครับเพราะว่าอะไรเพราะผมก็อธิบายอยู่ว่าอย่ามาตามนะถ้าจะด่ากันเนี่ย เพราะว่าตัวผมเองเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่ามันจะออกไหมแต่ถ้าผมรู้แน่นอนว่ามันจะออกเนี่ยผมคงบอกให้ขายบ้านขายรถซื้อแล้ว นะครับฉะนั้นมันเป็นแนวทางนะแล้วอย่างที่บอกครับการที่จะถูกหวยมีโชครวยทรัพย์ด้วยกันเนี่ย ใจมันต้องศรัทธาก่อนเหมือนเราจะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรสักอย่างอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ เราจะขอพรอะไรสำเร็จใจเรามันต้องศรัทธาเชื่อมั่นแน่วแน่คิดว่าเราจะได้ก่อนไม่งั้นมันไม่สำเร็จเขาเรียกว่าจิตแห่งพลังลังแห่งแรงบันดาลใจเช่นเราอยากลดน้ำหนักนี่เรามีความคิดว่ากูลดไปเนี่ยกูจะหล่อกูจะสวยกูจะหล่อกูจะดูดีขึ้นมันจึงทำให้เราประสบความสำเร็จในการลดน้ำหนักถูกต้องไหม รอขอขมากรรมกับเจิมหน้าผากค่ะสาธุครับ ถ้าออก70จะไปหาอาจารย์ที่สำนักเลยค่ะ ถ้ามาพี่ส้มต้องเทแป้งใส่หัวนะมาถึงสำนักที่พูดแล้วนะ <laughs> นะครับ เหมือนผมครับผมไปขอพรปู่องค์ดำผมเชื่อว่าอย่างเงี้ยผมมีความเชื่อว่าท่านรับฟังผมอยู่อันนี้ความเชื่อส่วนตัวนะครับ ท่านรับฟังผมสิ่งที่ผมขอไปท่านรับรู้แล้วผมจะได้จะสำเร็จ ถึงไม่ถูกก็ไม่เป็นไรผมก็ยังศรัทธายังกราบไหว้เหมือนเดิมมันจะมีบางคนครับ เวลา หวยเข้าเนี่ยตามเม้นผมทุกคลิป กดไลค์ผมทุกโพสต์ดูผมตลอด พอเลขมันหลุดบ้างเนี่ย กูเริ่มไม่ดูแล้วกูเริ่มบล็อกแล้วกูเริ่มด่าไอ้น็อตแล้วกูเริ่มไม่ชอบหน้ามันแล้วกูจากคำพูดแต่ก่อนอาจารย์พูดอะไรถูกหูหมดพอผม ให้ไม่ถูกปั๊บเริ่มหมดผลประโยชน์เริ่มจากด่าผมแล้วไอ้นี่มัน ขี้คุยว่ะเริ่มหาเรื่องผมแล้วนั่นคือคนที่ไม่ได้มาด้วยใจนะครับแต่วันนี้ผมเชื่อว่า วันเวลา ตอนนี้ที่ดูไลฟ์ผมอยู่ตอนนี้คือคนที่คุณภาพ FC ที่คุณภาพคือยังไงครับ FC ที่คุณภาพ FC ที่คุณภาพก็คือ FC ที่ไม่ได้สนเลยไม่ได้สนเลยว่า หวยงวดที่ผ่านมามันจะเข้าหรือมันจะหลุดหรือจะยังไง นะครับแต่ก็ยังรักยังศรัทธาชอบในความเป็นผมชอบในความบ้าๆบอๆของผมชอบในความเป็นอาจารย์ชอบในใจของอาจารย์ ในใจของผมผมก็กล้าพูดเลยว่าผมเป็นคนที่หวยเข้าปุ๊บผมแจกเลยผมไม่เคยกักไม่เคยลีลาเลยถูกผมก็บอกว่าถูกไม่ถูกผมก็บอกว่าไม่ถูกแล้วผมไม่เคยหลอกคนหลอกคนเพียงหลอกคนก็คือว่าอ้างว่ารู้ว่าเลขมันจะออกแน่นอนนั่นคือการหลอกผม มีแต่บอกว่าผมไม่รู้นะว่ามันจะออกไหม ผมเนี่ยเป็นคนพูดตรงๆครับ ให้ไปเลยแล้วผมก็เป็นคนจริงใจด้วยนะครับแล้วก็ ถ้าทุกคนเคยดูผมใน YouTube ทุกคนจะเห็นเลยว่าเวลาตี 1ตี 2ตี 3ตี 4ผมไม่เคยหลับไม่เคยนอนผมขี่รถหนาวๆผ่าพายุไป ขอพรทุกคืนไปคนเดียวถือปืนไปคนเดียวเนี่ยต้องพูดอย่างนี้เลย เพราะผมทุ่มเทผมตั้งใจทุกงวดแล้วทีนี้ผลงานนะครับในที่ผ่านมาถ้าย้อนกลับไปปีก่อน นี้มัน เรื่องลือกันก็คือสมัยนั้นมันดังมาก ถ้าย้อนกลับไปปีก่อนวันที่1 กุมภาเนี่ยผมดังมากทุกคนจำได้ไหมแต่มันเป็นความทรงจำที่ไม่น่าจดจำเท่าไหร่ นะ เราย้อนไปปีก่อน 1 กุมภาพันธ์ 2567เนี่ย ผมให้8จำได้ไหม ทุกคนจำได้ไหม8อยู่ไหน ตื่นเช้ามา8พ่อมึงเหรอ8แม่มึงเหรอโดนด่าทั่วประเทศดาราออกมาล้อเพียบ เพราะ8ไม่มาแล้วก็มีเน็ตไอดอลบางคนออกมาด่าผมด้วย ขอบคุณครับขอบคุณครับทักษิณหนึ่งนะครับ ซึ่งผมฝันว่าผมโดนขัง8จำได้ไหมนั่นแหละเป็นงวดที่อัปยศที่สุดเลย ที่ผมโดนด่าแต่ดังที่สุด ผมเข้าไปขอปู่ไปว่าปีนี้ผมไม่ขอซ้ำรอย เพราะว่าปีก่อนมันเป็นสิ่งที่ไม่น่าจดจำเลยคือมันไม่มี8เลยแล้วก็โดนด่าเยอะนะครับก็ มาปีนี้นะครับเลขก็อย่างที่ทราบวันนี้ผมให้ไป4งวดเนาะที่ผ่านมา4งวดมีงวดไหนบ้างก็คือเริ่มจาก1 ธันวา 16 ธันวา2 มกราแล้วก็17 มกราซึ่งเป็น4งวด4งวด4งวดเนี้ยเราเข้างวดไหนบ้างนะครับ1 ธันวาผมให้4ให้4ล่างฟัน43ตรงๆออก43ครับ1 ธันวาเรานับ1อ่ะถือว่าเข้า16 ธันวาผมฟัน2ล่างให้21ออก21ตรงๆ2งวดเข้า2 มกรา2 มกราผมให้41ออก51หลุดครับ ต้องพูดตรงๆนะว่า2 มกราเลขเราหลุดครับผมให้41ออก51 17 มกรา17 มกราผมบอกว่าซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี2ผมให้24ครับกับ21ออก23ครับ ถามว่างวดนี้หลุดไหมถ้าจะเอาแบบ4คู่เนี่ยมันคือหลุดแต่ว่ามันเข้าอยู่ครึ่งหนึ่งเข้าครึ่งหนึ่งคืออะไรเพราะผมบอกว่าซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี2นั่นก็คืองวดเมื่อกี้เลขออก23ซึ่งก็คือเฉียดผมให้24ทีเนี้ยมันก็จะมีดราม่าว่า ไอ้น็อตกูตามมึงมา3งวดแล้วไม่เห็นเข้าเลยอันนี้คนแบบเนี้ยไม่น่า เหม็นนะครับเพราะผมเพิ่งให้หลุดแค่2งวด ถ้าคุณบอกว่าคุณตามมา3งวดงวด16 ธันวาคุณต้องถูกครับอันนี้คุณแค่อยากเม้นด่าผม แล้วคุณก็จะมาโทษผมเห็นไหมคนแบบเนี้ยแล้วคุณจะตามทำไมถ้าจะมาด่าผมไม่ต้องตาม เอาแป้งเนี่ยผมส่งไปให้เอาที่อยู่มานะครับไป ขูดต้นไม้เอาเองนะครับ แล้วมาบอกว่าตามมา3งวดไม่เห็นเข้าสักงวดพี่อย่าไปพูดแบบนั้นเพราะมันไม่ใช่เรื่องจริงให้ถ้าพี่บอกว่าตามมา2งวดไม่ถูกเลยค่ะโอเคแบบนี้ใช่ แต่นี่พี่บอกตามมา3งวดถ้า3งวดพี่ต้องถูกสิงวด16 ธันวามันเข้า21ครับผมให้มา4งวดมันเข้าไป แล้วก็หลุดไป2นะครับส่วนงวดเมื่อกี้ถ้าถามว่าเข้าไหมมันก็ไม่เข้าแหละเพราะว่ามันเจาะไม่แตกผมให้24กับ21ใช่ไหมมันออก2มันออก23แต่ผมอ่ะให้วิ่ง2รูด2แล้วย้ำบอกว่า2มาล่างเลขมันออก23ซึ่งอยู่หลัก10ด้วยผมก็ยังให้เลขวิ่งถูกก็หลายคนก็จะทราบกันดีว่าสิ่งที่ผม เก่งเลยหรือว่าย้อนกลับไปปีก่อน ผมจะเก่งเลขวิ่งตัวเดียวเนี่ยตัวนี้อาจเก่งมากนะครับ เลขตัวเดียวนี่คือเก่งมากอีกตัวหนึ่งไม่รู้หาเอาเองบางคนเขาก็จะรูดไปเลยใช่ไหม ก็ทีเนี้ย เรามาเข้าเรื่องเลขใบแดง นะครับเลขใบแดง นะครับเลขใบแดงของเราจะมีอยู่4คู่ซึ่งทุกคนก็ทราบกันดีอยู่แล้วว่าซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี7ซื้ออีหยังกันได้ขอให้มี7คำว่าซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี7ใครอยากรูด7เขาก็จะรูดเลย70จนถึง79อันนั้นคือสายรูด ส่วนใครไม่ใช่สายรูดก็จะมาดูสายเจาะสายเจาะจะมีอยู่4คู่ นะครับ4คู่ตัวแรกก็คือ70ตัวที่2ก็คือ75อย่าไปสนใจพวกปัญญาอ่อน <laughs> ตัวที่3ก็คือ05ตัวที่4ก็คือ74ฟังอีกครั้ง70จดนะ75 05แล้วก็74นะครับจะมีอยู่4คู่แต่จำไว้ว่าซื้ออะไรก็ได้ ขอให้มี7นะครับซึ่งความน่าจะเป็นถ้าย้อนไปเลขวิ่ง ถ้าตัวนี้ ถ้างวด41ผมไม่คำนวณผิดเลขวิ่งงวดนี้ถ้านับจริงๆจะเป็นงวดที่5นะครับ จะเป็นงวดที่5เรามารอดูกันว่าจะมี7ไหม ซึ่งถ้าไม่มีก็คือไม่ถูกครับถ้าไม่มีมึงจะทำยังไงหลายคนจะมาทำไม่มีก็คือไม่ถูกเพราะผมก็ไม่รู้ว่ามันจะมีไหมซึ่งเป็นเพียงการทายว่ามันน่าจะมีสวัสดีพี่จ๋าครับ ซึ่งทีเนี้ยเรื่องบังเอิญมีหลายเรื่องวันนี้จุดธูปปู่ธูปที่ผมลงเพจไปนั้น อันนั้นเป็นไหว้ศาลในวันตรุษจีน ในวันไหว้สวัสดีเบนวังสารคามครับผมไปไหว้ศาล ไหว้ครั้งแรกในรอบ หลายปีนะ ครับ ตรุษจีนนะ โมเมนต์คนจีนเนี่ยแต่ว่าอยากไหว้ครับก็เลยไหว้ศาลนะครับ ศาลตายายที่บ้านหลังนี้แหละหลังที่ผมไลฟ์อยู่เนี่ย ผมไปจุดธูปทุกคนดู ไอ้ น้าผมจุดน้าผมจุด น้าผมไปจุดธูปแล้วขนลุกครับเนี่ยผมก็ไหว้ธรรมดาเล็กๆนะผมไม่ได้จัดเวอร์วังอลังการอะไรเนี่ยเห็นไหม เนี่ยไหว้ศาลตายายที่บ้านแล้วดูครับธูปที่จุด มันอาจจะกลับหัวแต่ผมจะพูดให้ฟังว่ามันเลขอะไร570 570ครับเนี่ยคือธูปที่จุดไหว้ศาลตายาย ได้570มีน้องโอ้ยขนลุกอีพออีแม่เอ้ย570ครับพี่น้องจุดได้570เนี่ยวันตรุษจีนนะครับ จุดได้570ตัวนี้เลย ซึ่งไปตรงกับเลข3ตัวเราเลข3ตัวเรามี705 704ถูกต้องไหม หลายคนถามว่าล่างเน้น7ใช่ไหมผมขอปู่ตลอดว่าให้มาล่างก่อนบนแล้วแต่มันสวัสดี อาจารย์แซมครับสวัสดีอาจารย์แซมครับ คือผมขอให้มาล่างก่อนครับซึ่งการเล่นเนี่ยมันต้องมีล่างบนอยู่แล้วทุกคน มันต้องมีล่างมีบนอยู่แล้ว นะครับทุกคนแต่ถ้าถามผม ผมซื้อลอตเตอรี่ไงผมไม่ได้ไปเล่นตรงอื่นไงผมซื้อแต่ลอตเตอรี่ผมก็ต้องขอให้มาล่างก่อนเพราะเนี่ย ถ้าไปออกบนผมไม่ถูกนะ ถ้าไม่รางวัลนี้สวัสดีพี่ตัวเล็กครับ ทุกคนดู ทุกคนจะเห็นเลยว่า7007ผมเยอะมาก70 74 05 05เห็นไหม7007ผมจะเยอะมาก7007พี่จ๋าผมชอบ70เลย7007นี่แหละกับ75ผมชอบ2ตัวนะวันนี้ แต่ว่าชอบสุดคือ70นะครับ705กับ74ชอบลองน้อยกว่า70กับ75ชอบสุดคือ70ลองลงมาคือ75ส่วน74กับ05ชอบเท่ากัน นะเห็นไหมจะเห็นว่าผมมีแต่7007 YouTube 1,345 คนทางเพจ 3,500 คน สุดยอดยังเหนียวแน่นนะครับ แต่ถามว่า ผมชอบตัวไหนที่สุดนะถ้าเอาแบบใจเดียวคนทุนน้อยเขาชอบ คนที่แบบทุนน้อยๆเขาจะชอบขอเม็ดเดียวเม็ดเดียวผมชอบ70ครับ แล้วทีเนี้ยมันไปตรงกับเลขอะไรบ้างมันไปตรงกับเลขเรือ สหรัฐอเมริกาที่มาจอดเทียบท่าปีที่แล้วมาจอดเทียบท่าเลข71ออก17ปีนี้มาจอด70ครับโตว่าไงมันก็มีคนมาด่าผมอีกว่า ไปตามกระแสไปลอกเลขเรือหรือเปล่า เห็นเรือมันมาเทียบหรือเปล่าทำไมถึงให้70ขอแย้งครับผมให้ตั้งแต่เรือยังไม่เข้ามาจอดอีกครับ <laughs> แล้วผมจะบอกนะครับว่าผมไม่เคยไปลอกหรือก๊อปเลขที่ไหนเพราะออกปุ๊บผมก็ให้เลยและทุกอย่างทุกที่มันไม่มีใครก๊อปเลขกันครับแต่ละคนก็จะมีเลขที่ชอบมันอาจจะไปตรงกัน นะครับซึ่งตัวผมเองผมก็ไม่เคยไปลอกนะครับเนาะมีแต่ปรึกษากันเช่นอาจารย์แซมแกดูไลฟ์อยู่เนี่ยส่วนมากเราก็ปรึกษากันนะว่าชอบตัวนี้นะครับมาไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซื้อแล้วค่ะ70ดังมากดังจริงนะแต่ว่าผมได้ก่อนเพราะผมให้ไปตั้งแต่วันที่17มกรา ผมให้ไปตั้งแต่หวยออกปุ๊บผมให้เลยผมก็เลยซื้อเลยตื่นเช้ามามีเป๋าตังค์ผมก็ซื้อเลย นะครับ เนี่ยไม่ถ้าไม่ซื้อเลยจะเต็มอ่ะเนี่ยเต็มเลยแต่ว่า ตรงอื่นมันก็จ่ายครึ่งผมเห็นอยู่ผมก็ซื้อครึ่งหนึ่งผมก็ยังได้เอาเลย ผมเห็นอยู่ เดี๋ยวผมให้แคปเลขธูปครับ แป๊บหนึ่งผมหาก่อน เรียบร้อยครับ <laughs> ขอบคุณพี่ๆนะครับคำไหนที่อาจพูดรุนแรงไปก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับคือผมก็ไม่ชอบแหละมาว่าผมอย่างนั้นคนอื่นเขาเข้าใจผิดหมดมันมีคนมากดไลค์โหเยอะเลย พี่ชายตุยนานแล้วครับเกิด507ครับฝันดีครับพ่ออาจารย์ก็เกิดพ.ศ. 07พ่อผมก็เกิด07เหมือนกันครับพี่ แบบนั้นไม่ความเจริญนี่คือธูปที่จุดนะครับ ธูปที่จุดเนี่ย ได้458ผมก็บอกปู่อยู่ผมอยากได้457แต่ผมจุดไม่ได้ ผมว่าอ่ะปู่ให้458ก็ถามว่าชอบไหม ถ้าเป็น7จะสวยกว่า ก็ถามว่าชอบไหมก็ ไม่ชอบเท่าใบแดงนะครับผมพูดเลยว่าผมไม่ชอบเท่าใบแดง เผื่อใครชอบเผื่อใครอั้น นะครับใครอยากได้ ธูปก็เอาธูปไปซื้อได้นะ เนาะ ถ้ามันไม่ชอบมันจะมาดูทำไมแล้วมาเม้นทำไมนะไม่ชอบก็ไม่ต้องดูเนาะถูกต้องครับเหมือนพี่ว่าแหละถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องมาดูแล้วกันเนาะเนี่ยเผื่อบางคนบอกว่า70มันอั้นก็เนี่ยแต่ว่าถ้าถามผมก็ชอบ70อยู่ดีครับกับ75ผมชอบชุดหลัก7ชุดใบแดง70 75 05 74ชุดนั้นมากกว่า ส่วนเลขธูปนี้ก็เอาไว้เผื่อใครชอบนะครับ เผื่อมันไม่ออกตัวนั้นมันก็จะมาออกตัวนี้แต่ว่าผมว่ามันน่าจะไปออกทาง7เยอะกว่า ลองดูแล้วกันนะครับเผื่อใครชอบครับ